Little sweet spice. Made a love potion for you. Little sweet spice.
หลังจากนะครับผ่านไป 3 วันนะครับสำหรับการทำรถตัวเองจริงๆไม่ใช่อะไรขายของไปด้วยแล้วก็ทำรถไปด้วยนะครับส่วนมากพอลูกค้ามาก็ทำรถลูกค้าก่อนของบางอย่างมันก็ยังต้องเติมอยู่นะครับอย่างเช่นเบรกนะครับแล้วก็ลิ้นหน้าลิ้นข้างนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับพาเพื่อนๆมาชมหลังจากที่ผมแต่งรถ City Hatchback เป็นที่เรียบร้อยแล้วจะถูกใจใครหลายๆคนหรือเปล่าสำหรับคันนี้ก็ตกแต่งไป เป็นสไตล์แนวซิ่งหน่อยสไตล์วัยรุ่นเอาใจวัยรุ่นนิดนึงแล้วกันนะครับล้อเป็นล้อ15แล้วก็ยางซิ่งนะครับทรงกำลังสวยนะครับใส่ลิ้นคาร์บอน แล้วก็มีเบรกด้วย เดี๋ยวใส่เบรกอะไรเดี๋ยวไปดูกัน ท่อตอนนี้ใส่ท่อ AZC นะครับเสียงก็ประมาณนี้ เล้าๆนะครับไม่ได้ดังมาก ส่วนเครื่องยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับขอให้พ้นระยะ run-in ก่อนนะครับเพราะรถตอนนี้ก็ยังไม่ถึง100โลเลยขอใช้ไปสัก1,000 โลก่อนแล้วค่อยใส่กล่องส่วนเรื่องช่วงล่างนะครับตอนนี้ใส่ Hdrive นะครับ Hdrive S Spec นะครับ นะฮะ ก็ ถามว่านุ่มไหมสไตล์โหลดลักษณะประมาณนี้ผมว่า ใช้งานได้นะครับแต่ว่าถ้าคนชอบความนุ่มนวลก็อาจจะไม่ได้นุ่มโดนใจนะครับกระด้างขึ้นจากของเดิมพอสมควรแต่ว่าในย่านความเร็วนะครับถือว่าดีขึ้นแล้วก็นิ่งขึ้นอีก step หนึ่งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับรถคันนี้ใส่เป็นโช้คเป็นของ Jazz GK นะครับ เรื่อง stroke ระยะการทำงานการยุบตัวนะครับก็อาจจะมีน้อยกว่า City Turbo ตรงรุ่นนะครับ แต่ว่าจะได้เรื่องความเตี้ยเข้ามาทดแทนเพราะว่ารถคันนี้อยากได้เตี้ยขับเร็วเนี่ยนะฮะขับดีขับช้าต้องการความนุ่มนวลก็อาจจะยังนุ่มไม่ถึงความต้องการของคนที่แบบสายนุ่มนวลแล้วกันนะฮะใครอยากนุ่มก็อาจจะต้องไปเล่นพวก Tein Street Advance หรือจะเป็นโช้ค twin tube อย่าง Gap HE หรือ Eco Spec ของ Hdrive ที่กำลังจะผลิตออกมานะครับจริงๆมาแล้วตัว test ล็อตแรกก็ผ่านไปประมาณสัก 4-5 เดือนแล้วฮะล็อตใหม่ที่จะนำเข้ามาจำหน่ายก็เนี่ยน่าจะประมาณสักเดือน 3 นี้น่าจะได้จำหน่ายกันแล้วสำหรับ Hdrive Eco Spec นะครับสำหรับวัยรุ่นน่ะผมว่าไม่ได้กระด้างจนเกินไปถามตากล้องนะตากล้องว่าไงครับ
โอ้ยนุ่มครับ
นะฮะเขาเรียกว่านุ่มแน่นแต่ถ้าเจอพวกแบบหลุมลึกๆนะครับด้วยความที่รถมันโหลดเตี้ยเนาะนะฮะอาจจะมี การกระแทกเล็กน้อยเป็นธรรมชาตินะครับแต่ว่าทรงเนี่ยสะใจวัยรุ่นแน่นอนเดี๋ยวรอรับชมเลยนะฮะส่วนเพื่อนที่ถามว่าติดฟิล์มของอะไรครับผมเชื่อว่าถ้าใครดูใน YouTube ต้องมีคำถามนี้แน่นอนนะครับยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับคันนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มเอามาแต่งก่อนแล้วก็ step ต่อไปเราจะไปติดฟิล์มกันนะครับฟิล์มก็ที่ดูไว้ก็น่าจะเป็นฟิล์มใสฟิล์มซิ่งนะครับสักประมาณ 40% แล้วก็เป็นฟิล์มโทนฟ้าที่คิดว่าจะไปติดนะฮะยี่ห้ออะไรเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะครับ น่า ได้ทดสอบเบรกไปด้วยเกือบจูบกันหน้า <laughs> นะฮะหลังจากที่ติดตั้งเบรกไปแล้วนะครับระยะเบรกสั้นลงนะฮะดีขึ้นในงบประมาณ 30,000 กว่าบาทผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับหลายๆคนส่งเฮ้ยพี่ดิมใส่เบรกอะไรวะคันนี้นะครับเดี๋ยวเลยดูกันนะฮะ ค่าตัว 30,000 กว่าบาทแค่นั้นเอง นะครับคันนี้เนี่ยฮะโจทย์ในการซื้อคันนี้มาตกแต่งเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆเนี่ย ผมเอาสเต็ปแบบให้วัยรุ่นงบประมาณไม่ได้สูงมากนักเนี่ยแต่งตามกันได้นะครับสเต็ปแบบแต่งตามกันได้ไม่ต้องเวอร์วังอลังการคันนี้ผมไม่ได้เอามาเพื่อแต่งแล้วก็โชว์รวยว่าผมโอ้โหผมมีตังค์เยอะผมจะใส่ของที่แพงที่สุดที่เทพที่สุดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วไม่มีตังค์แต่งเนี่ยแหละให้วัยรุ่นแต่งตามกันนะครับคันนี้งบประมาณเบ็ดเสร็จทั้งคันเนี่ย ก็ใช้งบประมาณแสนต้นๆนะครับสำหรับงบในการตกแต่งคันนี้ก็ถือว่าเป็นงบที่กำลังสวยนะครับประมาณ120,000 130,000เนี่ยได้ทั้งคันแล้วเหลือตังค์เอาไปทำอย่างอื่นอีกเยอะแยะนะครับแค่นี้ก็หล่อแล้วเชื่อผมดิ ใครที่อยากเห็นนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับ
Made a love potion for you.
โอเคมาถึงแล้วนะครับ โอเคนะฮะ เห็นใช่ไหม มันหล่อใช่ไหม <laughs> นะครับชอบใช่ไหมชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยอย่าลืมเลยนะครับโอเคนะครับ จะพาไปดูรอบคันอีกรอบหนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเห่อตอนนี้ชอบทรงนี้มากๆนะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้รับชมว่าเฮ้ยเนี่ยมันโดนใจเพื่อนๆหรือเปล่าเพราะว่าผมว่ารถแฮชแบ็กเนี่ยมันเหมาะกับการแต่งแนวสไตล์แบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่าคันนี้เนี่ยนะฮะสุดท้ายเนี่ยผมใส่อะไรไปบ้างสั้นๆเลยสุดท้ายรวบรัด ล้อ Spoon นะครับงาน Nk performance NK 388นะครับ 15x7 นิ้วนะครับ offset 35 นะครับมิติสวยมากล้อเบาแข็งแรงสุดๆนะครับรับประกันโครงสร้าง 10 ปี ยาง Toyo R1R นะครับ205 50 15นะครับ treadwear 200นะครับเหนียวหนึบจิกถนนยาง semi-soft นะครับเพราะฉะนั้นกลัวน้ำถนนแห้งดีมากเสียงก็รับได้ครับแต่แก้มตั้งสวย character ของยางรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับโคตรหล่อส่วนช่วงล่างคันนี้เลือกใช้ Hdrive S Spec โชค Monotube ปรับนุ่มแข็ง 30 ระดับ สูงต่ำสไลด์กระบอก ตัวนี้ผมเลือกใช้เป็นของ Jazz GK เพราะว่าอยากโหลดเตี้ยนะครับ เพราะจริงๆ City Hatchback City ตัวใหม่ใส่กับ Jazz GK ได้ แต่ว่าด้วยระยะ stroke ของโช้คด้านหลังเนี่ยอาจจะมีความแตกต่าง ความยาวที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากได้โหลดเยอะผมแนะนำใส่ของ GK นะครับ ถ้าใครอยากได้โหลดน้อย feeling นุ่มนวลกว่าอย่าใส่ตรงรุ่นของ City 2020 นะครับ ด้านหน้านะครับ ตอนนี้ใส่เป็น H แดงนะครับ H แดงแท้ตัวนี้ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาท ตัวละนะ ตัวละ 2,000 บาท หน้า 2,000 หลัง 2,000 ก็คือหน้าหลัง 4,000 ลิ้นหน้างาน NK นะครับ เป็นลิ้นหน้าคาร์บอนนะครับ ซึ่งค่ายนี้ก็การันตีเรื่องชิ้นงานเรียบร้อย ใสวาวเข้ารูปทำตั้งแต่รถ city car ยันรถสปอร์ต รถซุปเปอร์คาร์การันตีเลยค่ายนี้สวยงามแต่ราคาแรงนิดนึงสวยนะครับ ลิ้นข้าง NK เหมือนกัน สวยบางเข้ารูปเข้าทรงนะครับ แล้วก็ท่อนะครับ ท่อ AZC เดี๋ยวฟังเสียงเดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังนะครับ หลายคลิปนะครับ คนอยากฟังเสียงท่อเวลาผมติดตั้งท่อไปนะครับ คลิปนี้ก็เอาใจคนที่อยากได้ยินเสียงท่อ แต่ผมบอกเพื่อนๆไว้นิดนึงนะ ว่าการเบิ้ลเสียงท่อในคลิปกับท่อจริงๆเนี่ยมันจะมีความแตกต่าง เพราะว่าเวลาเราทำคลิปวิดีโอเนี่ยนะฮะ เราจะเอา หน้าของเราหรือเอาไมค์ของเราเนี่ยไปจ่อไว้ที่ท่อเสียงก็จะคนละแบบนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาฟังเสียงท่อเนี่ยนะฮะอยากให้มาฟังเสียงตัวจริง แล้วก็ลองได้นะครับสำหรับ city car รถทั่วไปเนี่ยนะฮะที่ไม่ต้องสั่งเบิกนะครับ เราสามารถลองเสียงให้ได้ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับไฮไลท์สำคัญมาดูนี่นะฮะ ขายของหน่อย เบรกนะครับ H-Drive นะฮะ H-Drive ไม่ได้ทำแค่โช้คนะฮะเขามีเบรกจำหน่ายด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าเบรกของเขาเนี่ยหน้าตาสวยงาม ตัวนี้เป็นเบรก 4 pot นะครับ จาน 285 มิล ลายสวย hub ทำสวยมาก สีปั๊มมีหลายสีให้เลือกด้วย คันนี้ผมเลือกใช้เป็นสีน้ำเงิน เพราะว่าจะได้รับกับล้อ Spoon นะครับ เบรกเนี่ยปั๊มของ Hdrive 4 pot มีสีเหลือง มีสีแดง มีสีเทา ซึ่งสีเทาก็จะแพงกว่าสีอื่นอยู่ 5,000 บาทนะครับ เพราะนั้นใครที่สนใจเบรกดีๆในงบประมาณ 35,000 บาทนะครับ อยากได้เบรกแท้งบไม่สูงตัวนี้ถือว่าใช้ดี เมื่อกี้ผมลองมาแล้ว แล้วก็ในคลิปก็บอกไว้แล้วว่าเบรกดีมาก ใช้ดีเกินราคาบอกดีว่าคุณภาพเกินราคาใครสนใจเบรกตัวนี้ก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ไม่ได้มีแค่ 4 pot เบรก 6 pot สำหรับรถ Civic รถขนาดใหญ่จาน 355 มิลก็สามารถสั่งได้ หรือจริงๆเรามีสั่งมาสต็อกไว้แล้วนะครับ ใคร อยากเช็คสต็อกก็โทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเบรก6 pot ราคาประมาณ 50,000 กว่าบาทนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับสเต็ปแรกของผมในการตกแต่งของ City Car ยอดฮิตมาแรงมากๆสำหรับ City Hatchback เดี๋ยวดูความสวยลงตัวกัน แล้วก็นะฮะสเต็ปต่อไปเราอาจจะลามไปที่เครื่องยนต์แต่ขอ run-in ก่อนนะครับสเต็ปเครื่องยนต์ก็อาจจะมีกล่องเพิ่มแรงม้านะครับ blow off valve นะครับแล้วก็อาจจะมีพวกวัด boost เล็กน้อยนะครับแต่งเป็นสเต็ปใช้งานผมไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะมากมายเน้นทรงเน้นสวยแล้วก็ให้เพื่อนๆได้เป็นแนวทางนะครับเหมือนเดิมครับชอบน้องเทาโซนิกของผมกดไลค์กดแชร์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆสาระดีให้เพื่อนๆรับชมกันโอเคถ้าคุณรักในการแต่งรถเราคือเพื่อนกันที่แต่งรถเหมือนเดิมคิดถึง Racespec ครับสวัสดีครับ
Made a love potion for you. Made a love potion for you. This is the moment, no turning back. One drop on your lips and the spell will take effect. Under the moonlight, stay close to my side. We're burning so bright. Oh, feel the devotion, follow the signs. With this love potion, you will be all mine. I'm pulling you closer to me. You're finding it harder to breathe. The magic is taking over your mind entirely. I'm the only one that you see. I got what you want, what you need. Before you know it, you are falling deep in love with me. Little sweet
Spice.
Made a love potion for you.